นิยายวายเรื่อง หมอครับผมเป็นโรค DID ตอนที่เก้า อัตลักษณ์ที่สี่ วันนี้เป็นวันที่อินทัชได้พักผ่อนเสียที และคงจะดีกว่านี้มาก หากริสาไม่พาคุณพ่อของเธอมาพบกับอินทัชถึงที่โรงพยาบาล เธอทำแบบนี้เท่ากับว่ามัดมือชกผมชัดๆ หลังจากนั้นคุณหมออินต้องไปร่วมรับประทานอาหารเย็นกับครอบครัวของริสาที่บ้าน อินทัชยกยิ้มหลังจากตอบคำถามของพ่อหญิงสาว คำถามที่ฝ่ายตรงข้ามเอ่ยถามเขานั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากนัก นอกจากเรื่องงานมั่น หมออินคงทราบดีว่าอีกไม่นานริสาของเราก็จะเรียนจบแล้ว หมออินพยักหน้า ครับ พ่อคะ ริสาบอกแล้วไงว่าอินช่วงนี้เขายุ่งมาก ริสาเอ่ยขึ้นก่อนจะยื่นมือไปแตะอีกฝ่าย อินทัชเหลือบมองริสาก่อนเขาจะยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม พ่อของริสาเอ่ยก่อนลอบถอนใจ เรื่องนั้นพ่อก็เข้าใจนะ แต่เรื่องงานมั่นยังไงซะก็ต้องวางแผนกันเอาไว้ก่อน ก่อนที่ริสาจะเรียนจบ ริสาแซงอมยิ้มเล็กน้อย เรื่องนี้พวกเราจะคุยกันอีกทีนะคะ ช่วงนี้ดูอินเขาจะเครียดๆด้วย ริสาไม่อยากทำตัวเป็นแฟนสาวที่เอาแต่ใจ เธอรีบเอ่ยก่อนใช้สายตาอ้อนวอนพ่อของตนให้เข้าใจพวกเขาทั้งสอง เอาอย่างนั้นก็ได้นะ พ่อว่าเรารีบทานข้าวกันเถอะ พ่อริสาพยักหน้าเข้าใจลูกสาว ถึงแม้ว่าตนนั้นอยากให้ลูกสาวที่น่ารักของตนได้สมหวังกับผู้ชายที่ดีแบบคุณหมออินทัช แต่ยังไงก็จะใจร้อนไม่ฟังลูกตัวเอง คงจะดูใจร้ายไปหน่อย คารินที่ตื่นขึ้นมา เขาก็ทำงานเช่นปกติ วันนี้หมออินทัชจะต้องมาอยู่ที่บ้านของคาริน แต่เมื่อไม่นานนี้เขากลับได้รับข้อความจากคุณหมออิน ว่าวันนี้คงไม่ได้เข้ามาที่บ้าน และไม่ลืมกำชับให้อีกฝ่ายทานยาตรงเวลา แล้วก็รีบเข้านอนเร็วๆ ถึงคารินจะรับปากทุกคำสั่งจากหมออิน แต่เรื่องของฟ้าใสที่เขายังรู้สึกอินกับเรื่องนี้อยู่หลายวันแล้ว ที่รู้สึกแบบนี้คงจะเป็นเพราะเขาเองที่มัวแต่เอามาเปรียบเทียบ ครินเดินลงมาที่ครัวก่อนเขาจะยืนเหม่ออยู่ชั่วครู่ สายตาเหลือบมองไปยังทั่วห้องครัว เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่านานมากแล้วที่เขาไม่ได้ซื้อของเข้าครัวเลยตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้น วันนี้ออกไปเดินเล่นซื้อของเสียหน่อย คงทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะ ระหว่างที่คารินได้เดินซื้อของ เขาก็ได้ขับรถมาที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน บรรยากาศในช่วงค่ำทำให้คารินออกมาเดินเล่นสูดอากาศ เดินคิดอะไรเรื่อยเปื่อย ก่อนเขาจะเดินไปนั่งเล่นบนชิงช้าในสนามเด็กเล่นเล็กๆ ชิงช้าค่อยๆแกว่งไปตามแรงของเจ้าตัวช้าๆ คารินมองไปโดยรอบ เขาอมยิ้มให้กับคู่แม่ลูกที่กำลังจูงมือกันเดินเล่น ก่อนที่เด็กน้อยคนนั้นจะวิ่งขึ้นไปเล่นบนม้าหมุนตรงหน้า ความรู้สึกแบบนั้น เขากลับจดจำอะไรไม่ได้แล้วว่าแม่กับเขานั้นเคยมีความทรงจำแบบนี้ร่วมกันหรือเปล่า คารินถอนใจ เขารู้สึกแปลกๆ เสียจนตนเองนั้นรู้สึกสับสนขึ้นมา ในตาของเขานั้นวูบไหวคล้ายจะเป็นลม และไม่นานดวงตาคู่เดิมก็แปรเปลี่ยนไป ชายหนุ่มเด้งตัวลงจากชิงช้า ก่อนเดินปรี่เข้าไปหาเด็กสาวที่นั่งอยู่บนม้าหมุน และในมือของเด็กน้อยคนนั้นก็มีอมยิ้มอันใหญ่อยู่หนึ่งอัน จู่ๆ เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงคนนั้นก็ดังขึ้นมา ครินกำลังยื้อแย่งอมยิ้มในมือของเด็กน้อย เมื่อแม่ของเด็กเห็นผู้ชายตัวโตกำลังแย่งขนมจากลูกสาวของเธอ เธอก็ไม่รอช้ารีบดึงตัวครินออกจากลูกสาวในทันที ก่อนเธอจะรีบจูงมือเด็กหญิงคนนั้นให้ถอยห่างจากอีกฝ่าย เป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า มารังแกลูกฉัน มันใช่เรื่องที่ไหน สติดีหรือเปล่าน่ะ คารินไม่ฟังสิ่งที่คุณแม่คนนั้นเอ่ย เขารีบเดินไปคว้าเอาอมยิ้มในมือของเด็กน้อยผมแกะคนนั้น มาก่อนจะฉีกยิ้มร่าด้วยความดีใจ แม่คะ อมยิ้มของหนู เด็กหญิงร้องไห้โฮเสียงดัง ก่อนวิ่งปรือเข้าไปคว้าอมยิ้มของเธอคืน ศึกชิงอมยิ้มครานี้ คงไม่มีใครยอมใครเป็นแน่ กระทั่งผู้ชายตัวสูงคนนี้ ยื้อแย่งฉุดดึงไปมา จนเด็กน้อยคนนั้นถลาล้มลงจนหัวเข่าถลอกปอกเปิด แน่นอนว่าเมื่อคนเป็นแม่เห็นลูกสาวโดนรังแก เธอก็ไม่ยอม รีบผลักชายแปลกหน้าคนนี้ให้ถอยห่างลูกของเธอในทันที หน้าตาก็ดี ทำไมรังแกเด็กแบบนี้ แกมันทำลูกฉันเลือดออกแบบนี้ ฉันยอมไม่ได้แน่ ก่อนที่เธอจะรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อร้องขอความช่วยเหลือ คุณตำรวจคะ ช่วยมาจับคนบ้าหน่อยค่ะ อินทัศน์รู้สึกใจชื้นขึ้นมา หลังจากอาหารในครั้งนี้จบลงได้ด้วยดี ถึงแม้ตนจะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง แต่เขารู้สึกขอบคุณริสาที่เข้าใจเขา อินคะ เราไปนั่งดื่มกันต่อดีไหมคะ หาร้านที่บรรยากาศดีหน่อย ริสาเอ่ยขึ้น หลังจากที่เธอกำลังเดินเล่นที่สวนหลังบ้านกับอินทัศน์ ร่างสูงของอินทัศน์หยุดยืนนิ่ง เขากระแอมเล็กน้อย ผมออกเวรมายังไม่ได้พักเลย ไว้คุณจะกลับ เราค่อยนัดกันดีไหม ริสาทำหน้ามุ่ย คุณปฏิเสธริสาอีกแล้วน่ะ นี่ถ้าวันนี้ริสากับพ่อไม่ไปรับคุณถึงที่โรงพยาบาล คุณคงไม่ยอมมา อินใจร้ายจังเลยนะคะ ริสายืนกอดอกก่อนถอนใจ คล้ายกำลังน้อยใจอีกฝ่าย ถึงแม้ริสาจะแสดงออกไปแบบนั้น แต่อินทัศน์ก็ไม่ได้สนใจเธอเท่าไหร่ กระทั่งเสียงมือถือของอินทัศน์ดังขึ้น ท่ามกลางความอึดอัดใจของเขา ผมขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ อินทัศน์เดินออกมาก่อนคิ้วหนาจะเลิกขึ้นด้วยความแปลกใจ ว่าไงครับคุณสารวัตร ไม่เห็นโทรหาผมซะนาน มีอะไรหรือเปล่า แม้เสียงขี้เล่นจะเอ่ยแซวเพื่อนเก่า ดูทะเล้นไปในที แต่หลังจากที่ปลายสายได้พูดคุยกับอินทัศน์แล้ว จากนั้นสีหน้าของคุณหมอก็แปรเปลี่ยนไป ได้ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ริสามองหน้าอินทัศน์ เธอเลิกคิ้วมองอีกฝ่ายด้วยความอยากรู้ ว่าอีกคนกำลังเกิดเรื่องอะไรขึ้น มีงานด่วนหรอคะ ใช่ ผมต้องไปแล้ว เดี๋ยวผมโทรหาคุณวันหลังนะ พูดจบ อินทัศน์ก็เดินเร็วๆออกจากบ้านริสาไปในทันที ริสาส่ายหน้าเมื่อเธอถูกอินทัศน์ปล่อยให้ยืนเหงาอยู่ฝ่ายเดียว สนใจเธอหน่อยก็ไม่ได้ ผู้ชายอะไรช่างเย็นชากับว่าที่คู่หมั้นเสียจริง อินทัศน์รีบวิ่งเข้าไปยังสถานีตำรวจทันที เมื่อเขาได้จอดรถ เขารีบเข้าไปหาครินที่ถูกนำตัวมาโรงพัก พร้อมกับแม่ลูกคู่หนึ่ง สายตาคมเหลือบไปมองรอบๆ เขาเห็นครินนั่งอยู่บนเก้าอี้ พร้อมกับสารวัตรหมอกเพื่อนรุ่นพี่ของเขาเอง หมออินมาแล้ว สารวัตรหมอกเอ่ยขึ้นเมื่อเจออินทัศน์วิ่งเข้ามา เกิดอะไรขึ้นครับ อินทัศน์เอ่ยถาม เขาเจอสองแม่ลูกนั่งทำหน้าเครียด จ้องจะเอาเรื่องครินอยู่ไม่ไกล สารวัตรหมอกไม่เอ่ยตอบอะไร เขาเพียงหันไปมองคู่กรณีที่นั่งอยู่อีกฝั่ง ไม่เป็นอะไรใช่ไหม อินทัศเอ่ยถามคารินที่เอาแต่นั่งเงียบ แม่ของเด็กหญิงคนนั้นเดินเข้ามาหาอินทัศก่อนเอ่ยขึ้นเสียงดัง นี่เพื่อนคุณใช่ไหม ทำไมปล่อยให้คนสติไม่ดีมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้ รู้ไหมว่าลูกสาวฉันบาดเจ็บ ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมด อินทัศถอนใจ เขาไม่ได้สติไม่ดีนะครับ ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยด้วยสีหน้าขึงขัง ใครเห็นก็รู้ว่าสติไม่ดี คนดีๆที่ไหนจะมารังแกเด็กแบบนี้ บ้าไปแล้วแน่ๆ เธอชี้หน้าคารินที่นั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ อินทัศรีบปัดมือเธอลง คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ลูกสาวคุณเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้ พูดก่อนจะยื่นนามบัตรไปให้ ผมเป็นหมอ ผมรับผิดชอบค่ารักษาให้เอง มีอะไรก็ติดต่อผมได้ตลอด สารวัตรหมอกเอ่ยขึ้นว่า ที่จริงก็ยังไม่รับแจ้งความ แค่นัดมาไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเยียวยา แบบนี้คุณผู้หญิงโอเคแล้วใช่ไหมครับ เธอปลายตามองอินทัศกับสารวัตร คุณตำรวจก็ทราบดีว่าเด็กน่ะเขาตกใจง่าย แถมมาเจอคนบ้ามารังแกแบบนี้ เธอไม่พูดอะไรต่อก่อนเดินไปหาลูกสาว เรากลับกันเถอะลูก เจ็บมากหรือเปล่าจ๊ะ แม่ลูกคู่นั้นรีบเดินกลับบ้านไม่ไหวจ้องครินด้วยแววตาไม่พอใจ อินทัศเลิกคิ้วก่อนส่ายหน้าให้กับแม่ลูกคู่นั้น บทจะจบก็จบอย่างง่ายแบบนี้ เขาถอนใจอีกครั้ง มือหนาวางลงบนไหล่บางของคริน ตกใจแย่เลยสินะ สารวัตรหมอกพูดบอกกับอินทัศว่า ฉันถามอะไรก็ไม่ยอมพูด บอกแค่ว่าให้ติดต่อหาหมออินทัศก็เท่านั้น อินทัศพยักหน้า ขอบคุณสารวัตรมาก สารวัตรหมอกทำหน้าแปลกใจ จึงเอ่ยถามอีกฝ่าย ยุ่งงานอยู่สินะ แต่งตัวซะเนียบมาเลย อินทัศเหลือบมองชุดที่เขาใส่ โชคดีที่เขายังมีชุดสูทติดรถไว้ตลอด ไปทานข้าวกับผู้ใหญ่มาน่ะ ดีที่กำลังจะกลับแล้ว ครินไปรอหมอที่รถก่อนนะ อินทัศคุยกับอีกฝ่ายที่ยังนั่งนิ่งเหมือนเดิม ยังดีที่ครินยังพยักหน้ารับฟังเขาอยู่ อินทัศเดินออกมาส่งครินบนรถ ก่อนเขาจะเดินออกมาคุยกับเพื่อนรุ่นพี่ เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น สารวัตรหมอกเล่าว่า ตอนที่สองแม่ลูกโทรแจ้งตำรวจ ก็นึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะ แต่ก็เกินเบอร์ไปหน่อย อินทัศเข้าใจ คนไข้ผมไม่ได้สติไม่ดีนะพี่ เขาก็แค่ป่วยเป็นโรคหลายอัตลักษณ์น่ะ หมอกเลิกคิ้วสงสัย โรคอะไรนะ ไม่เห็นจะเคยได้ยินเลย หมออินยกยิ้มเล็กน้อย แง่ละ น้อยมากที่จะเจอเคสแบบนี้หนึ่งในล้านได้ละมั้ง แล้วตอนที่พี่พาเขามาโรงพัก คนไข้ผมมีพฤติกรรมแปลกๆบ้างหรือเปล่า สารวัตรหมอกพยักหน้า มีนะ เหมือนเด็กมากตอนนั้น ฉันไปจับแยกก็เห็นแย่งอมยิ้มกับเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่เลย พอคุยด้วยก็แทนตัวเองว่าหนู เหมือนเด็กที่ตีกันแย่งขนมน่ะ ใบหน้าคมของหมออินปรากฏความประหลาดใจหนักขึ้นกว่าเดิม อย่าบอกนะว่านี่เป็นอัตลักษณ์ใหม่ อัตลักษณ์นี้เป็นเด็กเหรอเนี่ย สารวัตรหมอกมองหน้าหมออินทัศน์ ถึงฉันจะงงๆอยู่ก็เถอะนะ ตอนนี้เขากลับมาเป็นตัวเองแล้วใช่ไหม อินทัศน์พยักหน้า น่าจะนะ ปกติวันนี้ผมต้องอยู่ที่บ้านกับเขาน่ะ แต่พอดีติดธุระก็เลยไม่ได้ไปอยู่ด้วย สิ่งที่หมออินเอ่ยนั้นทำให้สารวัตรหมอกรู้สึกแปลกใจขึ้นมาอีกครั้ง นี่เป็นหมอจำเป็นต้องไปอยู่บ้านกับคนไข้ด้วยหรอ เป็นวิธีการรักษาแบบนึงน่ะ บางทีก็หนักหน่อย อินทัศน์เอ่ยด้วยน้ำเสียงแฝงความเคร่งเครียดอยู่บ้าง อืม ยังไงก็สู้ๆนะ ว่างเมื่อไหร่ก็นัดคุณหมอเสือมาดื่มบ้างสิ หมออินเลิกคิ้วอีกรอบ ได้ข่าวว่าเพิ่งรู้จักกันนะ พี่ไปสนิทกับไอ้หมอตั้งแต่เมื่อไหร่ สารวัตรหมอกยกยิ้มก่อนกล่าวเสียงคำคันขึ้น ติดใจนะสิ อินทัศน์ส่ายหน้าก่อนยกนิ้วขึ้นมาชี้หน้าเพื่อนรุ่นพี่ของตน มุมปากยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย ก่อนแค่นเสียงเอ่ยขึ้นว่า นี่คิดจะเล่นของแข็งเลยเหรอ หมอกไว้ไหล่เล็กน้อย คล้ายไม่สนใจ เถอะน่า รีบกลับบ้านได้แล้ว คนไข้ในรอแล้ว งั้นผมไปก่อนนะพี่ ขอบคุณมาก อินทัศน์บอกลาสารวัตรหมอก หมออินได้ขับรถไปส่งครินเพื่อมาเอารถที่จอดไว้ใกล้สวนสาธารณะ คุณขับรถได้แน่เหรอ ให้หมอไปส่งครินไว้ที่บ้าน เดี๋ยวหมอนั่งแท็กซี่ขับกลับไปให้ดีกว่า ครินส่ายหน้า ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่นี้ก็รบกวนคุณหมออินมากแล้ว อินทัศน์ยังทำหน้าเป็นห่วงคนไข้ของตัวเองอยู่ ผมไม่เป็นอะไรจริงๆ ถ้าหมออินไม่เชื่อ จะขับตามผมมาก็ได้ อินทัศน์พยักหน้า ได้ ไหวก็ไหว ที่โรงพยาบาล ระหว่างที่หมอศิวากำลังนั่งอ่านเอกสารอยู่ที่โต๊ะห้องทำงาน ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามาได้ สิ้นเสียงนั้น ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ก็เดินเข้ามานั่งลงบนเก้าอี้ หน้าโต๊ะทำงานของคุณหมอศิวา ผอ.มีอะไรเข้ามาหาผมถึงที่นี่ หมอศิวาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอยากรู้ ผู้อำนวยการหัวเราะขึ้นเสียงเบา เมื่อไม่กี่วันก่อน ผมได้ยินเรื่องหมอศิวาเกี่ยวกับคดีความ ระหว่างโรงพยาบาลเดิม เรื่องมันเป็นยังไง หมอไม่เห็นเล่าให้ผมฟังก่อนเลย ดวงตากล้าวเหลือบขึ้นมองก่อนเอ่ยว่า ทำไมเรื่องไร้สาระพวกนั้น ผอ.ให้ความสนใจซะจริงนะ หมอศิวา ถึงคุณจะเป็นทายาทผู้สืบทอดโรงพยาบาลนี้ แต่คุณเป็นถึงหมอ การทำเรื่องผิดจรรยาบรรณต่อวิชาชีพของตัวเอง มันไม่น่าชื่นชมสักเท่าไหร่หรอกนะ หมอศิวาวางแฟ้มในมือลง เขาเลิกคิ้วถามขึ้น แล้วยังไง เป็นหมอก็ไม่ได้ต่างจากเจ้าของชีวิตของคนไข้นี่ ผอ.ไม่เห็นด้วยก็อยู่นิ่งๆ ไม่น่าเดินเข้ามาสอดเรื่องของผมเลยนี่ครับ ผู้อำนวยการพยักหน้าก่อนย้อนถามกลับว่า แล้วเคสของผู้ป่วยโรคหลายอัตลักษณ์นั่น ผมคงช่วยอะไรหมอศิวาไม่ได้แล้วล่ะนะ เพราะคนที่เหมาะจะรักษาเคสนี้มีแค่หมออินทัชคนเดียว ศิวารีบเอ่ยด้วยน้ำเสียงแฝงความชัดเจนอยู่เนืองๆ เอาสิ หากคุณมาขวางทางผม รับรองได้เลยว่าตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลคงจะว่างในอีกไม่ช้านี้แน่